สวัสดีค่ะ อี พี นี้พบกับนัทอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนัทจะพามาดูเจ้า Next Gen คันนี้นะคะ เป็น Next Gen XLT สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ นี่ Next Gen นะคะ คันนี้นะคะที่เราเอามาโชว์วันนี้นะคะ เป็นสีขาวเลยนะคะ รถจะมีอยู่ ห้า สีนะคะ ก็จะมีสีขาว สีดำ สีเทาดำนะคะ สีบรอนซ์นะคะ แล้วก็สีอะไรสีน้ำเงินนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงินด้วยนะคะ ปีนี้จะไม่มีสีแดงนะคะ โฉมนี้ไม่มีสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ Ford เลิกทำเครื่อง สองจุดสอง แล้วนะคะ ตอนนี้มาเป็น สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เติมได้ทุกดีเซลนะคะ อ่ะ เห็นตัวกระจังหน้าไหมคะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าเพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการแต่งให้ลูกค้านะคะ ก็ตัวนี้ใส่มาเป็น Ford สีดำนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ จะได้ดูความถึกบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ตัดมาที่ตัวไฟเลยค่ะนะคะ ตัดมาที่ตัวไฟ ตัวไฟจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งจะสว่างกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ มีไฟ Daylight Timing วิ่งกลางวันด้วยนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกก็มีนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะ อ่า อ่า น้องบี ทีนี้เรามาดูตัวล้อกันเลยค่ะนะคะ ตัวล้อนะคะ ปกติตัวเดิมนะคะ จะเป็นยางขอบสิบ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แต่สำหรับตัวนี้นะคะ เราไปใส่มาให้นะคะ เพื่อให้ชมความหล่อที่มันสามารถไต่ขึ้นไปได้อีกนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นตัวยางโอตานินะคะ หน้ายางโอตานิ ตัวยาง สามสิบสามทับ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าสิบ นะคะ อาร์ ยี่สิบ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนโช้คนะคะ เราเปลี่ยนมานะคะ แล้วก็ยกข้างหน้าเนี่ยให้เป็น สาม นิ้วยกข้างหลังเป็น สอง นิ้วนะคะ เพื่อความ smooth ในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า เรามาดูตัวต่อไปนะคะ ที่ทำให้ทุกคนว้าวแน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ เป็นตัวบันไดไฟฟ้านะคะ ตัวบันไดไฟฟ้าตัวนี้เป็น e-sport นะคะ ที่เราเปลี่ยนมาเพื่อที่จะให้ลูกค้าดูว่ารถคันนี้มันสามารถทำให้สะดวกสบายมากขึ้นขนาดไหนนะคะ ง่ายมากเลยค่ะนะคะอ่า เห็นไหมคะ ตัวรถ ทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ รุ่น XLT โฉมนี้นะคะ จะเป็นตัว Push Start มาแล้วนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction เช่นเดิมนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ พวงมาลัยนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ค่ะนะคะ ตัวหน้าจอนะคะ ตัวหน้าจอแสดงผลนะคะ ตัวหน้าจอแสดงผลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที มีขนาด แปด นิ้วนะคะ แสดงเป็นการขับขี่ดิจิตอลนะคะ รวมถึงหน้าจอ Sync โฟร์ ตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วที่แนะนำเลยนะคะ จะเป็นตัวชาร์จ wireless นะคะ ตัวนี้นี่นะคะ อ่า ช่องแอร์ก็เป็นรังผึ้งนะคะ ที่ มีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปนะคะ ตัดด้วยดำเงานะคะ ส่วนกระบะท้ายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูความสวยงามของกระบะท้ายคันนี้กันค่ะ นะคะ กระบะท้ายคันนี้นะคะ เราใส่ขอบกัน ถลอกของตัวสีรถมาแล้วนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานหรือบรรทุกมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นเราบรรทุกไม้นะคะ ตัวไม้ก็จะไม่มาขูดขีดสีรถทำให้สีรถ ถลอกนะคะอ่า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้ที่เราเพิ่มมาให้ก็คือตัวกล้องมองหลังนะคะ สามารถ ใช้กล้องมองหลังเวลาถอยหลังหรือถอยจอดเข้าซอง ถอยจอดเทียบข้างนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายและก็ง่ายในการใช้รถยิ่งขึ้นนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุดเราก็ยังมีให้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ วันนี้ เจอ XLT นะคะ วันหน้าเดี๋ยวเราพาไปดูรุ่น Wildtrak กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ